Big Destination ร่วมกับ Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวสุดประทับใจในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ครับ วันนี้จะนั่งรถไฟเที่ยวตลอดภูมิภาคนี้เลย นี่คือไฮไลท์ของการมาดูรถไฟตรงนี้นะฮะ Choo Choo Train ที่นั่งเข้ามามาชมการข้ามสะพานของ
โอ้นี่ไง
รถไฟนี่คุณผู้ชมด้านบนนี่
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ประตูสู่มรดกโลก Filisur ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Filisur เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า เจ็ดร้อยหกสิบห้า ปี เมืองแห่งนี้มีขนาดพื้นที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดหก ตารางกิโลเมตร และมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน เป็นเมืองสำคัญที่สามารถทำค่า จี ดี พี ได้มากถึงประมาณ สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่ได้รับความนิยมในการท่องเที่ยว โดยจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามามากถึงประมาณ สามแสน คนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
คุณนิรุตสวัสดีครับ
เอ๋สวัสดีครับผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้จะนั่งรถไฟเที่ยวเที่ยวไปทั้งตลอดภูมิภาคนี้เลยจะใช้รถไฟเที่ยวทีนี้เรามาที่ Filisur นะฮะแล้วก็จะนั่งรถไฟชูชู
Filisur Choo Choo Train
อ่ะฮะเข้าไปเที่ยวเมืองเล็กๆไปเที่ยวสะพานสวยๆนะครับ
ดูสะพานที่เป็นมรดกโลก
โอ้โหแล้วก็เดี๋ยวพาไปเมืองสกีรีสอร์ทไปหลายที่เลยไปเที่ยวกันดีกว่าเชิญครับ
เชิญครับ
สำหรับสถานที่แรกของเราในวันนี้ คุณเอและคุณนิรุตพิธีกรของเราก็กำลังจะพาคุณผู้ชม เดินทางมาที่เมือง Filisur เมืองซึ่งมีความพิเศษคือเป็นที่ตั้งของหนึ่งในสถาปัตยกรรม ที่ได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกโลกนั่นเอง แต่ในการเข้าไปชมมรดกโลกชิ้นนี้ เราจะต้องเดินทางเข้าไปด้วยรถ Choo Choo Train รถนำเที่ยวที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายรถไฟคันนี้นี่เองครับ
อืมโอ้โห
เดี๋ยวมีมีคนเข้ามาก่อนเลย
อยากดูวิว
ไปไปด้วยได้ไหม
อยากก็มามาเข้ามาโอ้โหมีที่ว่างเสมอ
ไปไหม โอ้โห
เชิญเลยครับท่านผู้ชมด้วยครับเชิญด้วย
ไปแล้ว คุณผู้ชมไปแล้วนะ
อ่ะเราไปนั่งแวก
เอ้ ยแวะ
wagon train กันครับ
โอ้โห
ที่นี่เขาเรียกดอตโต นี่เออนี่เรา เราพาท่านผู้ชมมาชมชมบ้านจัดสรรใช่ไหม
นี่ถ้าไม่มี ไม่ใช่
เราไม่ใช่
นี่นี่ถ้าไม่มีรถรถแบบนี้นะเดิน
ไม่ไหว
ต้องเดินอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะฮะเดินใช้เวลาเดินก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเดินจากสถานีลงมา
เป็นชั่วโมง ลงไปไหนเนี่ยลงมาไหนอ่ะ
ลงไปดูสะพาน
ดูสะพานอะไรอ่ะ
สะพาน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 หินเดี๋ยวนี้เป็นมรดกโลกเลยนะ ยูเนสโกประกาศเป็นมรดกโลกเลยนะ
นั่นก็เป็น
สะพานซุ้มสะพานตรงนี้จะสวยมากเลยเมื่อกี้เรานั่งรถไฟผ่านมารอบแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตลงสถานีแล้วก็เนี่ยเราก็เดินชื่อ Landwasser Viaduct นะฮะเป็นสะพานหินที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกสะพานหินที่ใช้รถไฟ วิ่ง รับน้ำหนักรถไฟได้ใช่ไหมโอ้โห สูงร้อยกว่าเมตรแล้วก็ระยะความกว้างนี่หกสิบกว่าเมตรนะช่วงยาวนะฮะช่วงยาวหกสิบห้าเมตรโดยประมาณ คุณผู้ชมครับทุลักทุเลหน่อยนะฮะนั่งเข้ามาเนี่ย <laughs> Choo Choo Train นะฮะหน้าตาก็เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นนะ
โอ้ยผมเห็นอะไรนะในป่านั่นนะผมเห็นอะไรในป่าแวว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 
ไหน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  ไหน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 
แววนั่นน่ะแดงแดงขาวๆว่าตัวอะไร
นี่นี่นี่คุณผู้ชมนี่คือนี่คือไฮไลท์ของการมาดูรถไฟตรงนี้นะฮะ Choo Choo Train ที่นั่งเข้ามามาชมการข้ามสะพานของ
โอ้นี่ไง
รถไฟนี่คุณผู้ชมด้านบนนี่โอ้โห
อันนี้ express นะ
อ่า express
อ่า
นี่นี่คือไฮไลท์ของการมาสถานที่นี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือการมาดูรถไฟผ่านเจ้าสะพานสะพานนี้ที่ถูกประกาศเป็นมรดกโลกนะครับคุณผู้ชม
โลกเหรอ
จริงๆอันนี้มรดกโลกสร้างมาตั้งหูกี่ปีแล้วไม่รู้นี่สร้างตั้งแต่
หนึ่งเก้าศูนย์สองมั้ง
ใช่หนึ่งเก้าศูนย์สองโดยคุณอเล็กซานเดอร์
อ่าฮะ
อ่าคุณอเล็กซานเดอร์ได้เป็นคนออกแบบนะฮะ
ครับ
นั่นแหละแล้วก็นี่
แล้วสูงเท่าไหร่อ่ะ
สูงประมาณหกสิบกว่าเมตรหกสิบห้าคุณผู้ชมเนี่ยถ้าช่วงนี้สูงหกสิบห้านะ
ยาวอ่ะยาวอ่ะยาว
ช่วงยาวร้อยกว่าเมตรเลยช่วงนี้
ร้อยสี่สิบสองมั้ง
โอ้ร้อยสี่สิบสองและข้ามแม่น้ำตรงนี้เป็นส่วนแม่น้ำนะฮะแม่น้ำชื่อว่าแลนด์วอเซอร์
โอ้โห
สำหรับการมาเที่ยวณจุดชมวิวแห่งนี้ นอกจากจะได้มาถ่ายรูปกับสะพานที่ได้ชื่อว่าเป็นมรดกโลกแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างให้ได้เลือกทำทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นการแวะชิมกาแฟรสชาติดี หรือจะเป็นการเดินป่า และการปิกนิกก็สามารถเลือกทำได้เช่นกัน ที่สำคัญการเดินทางเข้ามาก็มีความสะดวกสบายอีกด้วยครับ
แล้วตรงนี้สวยมากนะครับวิธีการเข้ามาชมสถานที่ตรงนี้นะฮะต้องนั่งเจ้า Choo Choo Train เข้ามานะฮะแต่ว่าเราเข้ามาไม่ถึงเนื่องจากช่วงนี้เขายังทางยังค่อนข้างจะลื่นอยู่นะฮะก็เลยต้องลงแล้วก็เดินเข้ามาสักสิบนาทีเขาจะเปิดช่วงฤดูร้อนเท่านั้นคุณผู้ชมเพราะถ้าช่วงฤดูหนาวฤดูฝนอย่างเงี้ยมันลื่นเข้าไม่ได้
ฤดูหนาวก็หิมะตกด้วย
หิมะตกด้วยเปิดมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะฮะเส้นทางรถไฟสัญจรนี่นะครับอยากมาดูสะพานสวยๆแบบนี้แบบใกล้ชิดคุณผู้ชมต้อง
โอ้โห
วางกำหนดการดีๆนะฮะเรื่องแรกคุณผู้ชมต้องมาเฉพาะในช่วงของหน้าร้อนเท่านั้นนะครับช่วงนี้นี่เรามาต้นเดือนพฤษภาก็มาก่อนไปนิดนึงนะฮะถ้าขยันเดินคุณผู้ชมก็จะเดินเข้ามาจากสถานีรถไฟคุณผู้ชมลงสถานี Filisur เมืองสวยมากคุณผู้ชมค่อยๆเดินมาเรื่อยๆเนี่ยเดินเข้ามาก็เอาเรื่องอยู่แต่ถ้าคุณผู้ชมจะมาโดย
กัน
Choo Choo Train นะฮะ Choo Choo Train เขามีแค่สองรอบต่อวันเท่านั้นเช็ครอบดีๆนะครับค่าใช้จ่ายก็ประมาณไปกลับก็ประมาณสิบห้าฟรังก์สวิสนะฮะแล้วไม่ต้องห่วงไฮไลท์คือการมีรถไฟข้ามไปข้ามมาเขาเขามาตลอดอะทุกเต็มที่ห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงก็จะมาแล้วเดี๋ยวขบวนหนึ่งไปทางนี้ขบวนหนึ่งกลับทางนี้ไปไปมามาอยู่ตรงนี้นี่คือเมืองเล็กๆนะครับที่เป็นเจ้าของมรดกโลกเป็นสะพานที่รถไฟขบวนสำคัญสำคัญของภูมิภาคนี้ผ่านหมดเลยคุณผู้ชมครับไฮไลท์คือ
มีแน่
Glacier Express ก็ผ่านนะฮะ Bernina Express ก็ผ่านนะฮะผ่านหมดเลยนะครับถ้าอยากมาเที่ยวเมืองสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมฮะจดไว้เลยนะครับจดไว้เลยจดไว้ในความทรงจำว่าถ้ามาสวิตมาเมืองเล็กๆมานั่งรถไฟเที่ยวแบบเรารับรองว่าเนี่ยคุณผู้ชมแฉะแบบเราเนี่ยแหละไปดีกว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นประสบการณ์ครับ
เอาเป็นประสบการณ์
เป็นประสบการณ์ต้องมาครับ
ต้องมาเดินเที่ยวกันคุณผู้ชมเชิญฮะ
เชิญครับ